แช่ตู้เย็นไว้ดื่มอิ่มดื่มอร่อยดื่มบ่อยๆได้สุขภาพที่ดีไปรับที่บูธที่เป็นจำหน่ายได้จ้าดูแลสุขภาพจากของพี่น้องเอ้ยดีแล้วที่ฝนว่าห้ำเฮาทั้งอื่นๆหลายๆคณะเจอฝนหนักน่วงเลยทีเดียวเนาะอันนี้บุญใหญ่ของบ้าน Nueng kung ใหญ่เพิ่นก็เลยเปิดเผยออกให้เฮาได้มานั่งสนุกสนานน้ำกันจังซี่ล่ะจ้าตกมาปีนี้ว่าดูแลกันเมื่อยชีวิตผู้เฒ่ามีแต่เฒ่าบ่มีมือซืนยามนอนยามตื่นเดือดดื่นก็น้ำตาไหลแต่ก่อนกินข้าวมีลูกเต้าคอยเอาใจใส่บัดนี้ลูกหนีจากไปปล่อยให้แม่อยู่โดดเดียวไปใส่น้องลาคำเล็ก
จังแม่นมันยากบ่จากที่เว้าเป็นดอกผู้เฒ่าบ้านนอกว้ายลูกข่อยล้านข่อยว้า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 ยล้านข่อยล้านข่อยล้านว้าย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 อีผากต่ำมึง
เอา
หาพ่อหาปีมึงจะได้เห็นมันหล่มในนี่ของกูมุนบาท
โอ้ยห้องสีลมสีตายไว้เป็นห้องน้ำหลานที่สลับมาได้เป็นห้องน้ำของงาน
ว้ายมันมันที่ห้ามันก็มีคุณค่าทางใจคอย
คุณตาตั้งใจไปหาอย่างพะลมห้างมุนเอ๊ะแยะอยู่นั่นน่ะ
ผู้บ่าวซื้อให้ข่อยเป็นของขวัญวันเกิดแต่สมัยข่อยเป็นสาวผู้นานี่
โอ้ ย บักมันซื้อให้กระตายสิบชาติแล้วเจ้าไม่อยากให้มันหาพ้องเป็นบ้าพ่อพ่อบาทกับพ้องพี่ลูกขนาด
ก็ย้อนว่ามันมีลูกนี่แหละข่อยจังให้มันหาบนั่นน่ะแต่สมัยข่อยท้องแม่มันข่อยจะไปขึ้นอ้อยรับจ้างคุณตัว
เอา เจ้าไปอยากจะคอยบ่ให้พ่อให้แม่เขาเลี้ยงเอาเจ้ามางมเต้าเต้าเห็นอย่างจะว่าฉีเดียดมันตีเนี่ย
พ่อแม่มันปากันเขาปากันแล้วเขาก็เอาไปเลี้ยง
เอา โอ้ ยจะมาสัวแต่พ่อแม่น่ะกระไดเบียนจักปากันนั่นน่ะ
ออกลูกมาลูกเป็นบ้าเขาขี้เดียดเขาเลยบ่เลี้ยงเอามัน
แต่ถ้าพ่อแต่แม่เขายังฉีเดียดมาเจ้าคือว่าฉีเดียดมัน
ข่อยสิไปขี้เดียดให้ยังมันข่อยกับมันกับบ่ลื่นกันเนาะ
มันก็เป็นจะทำมีเด้มันกินเปลี่ยนไม่ได้พี่บ้ากระไดมันกินคือจะก้นเท่าดีๆเด้เจ้าเงินทองมันจะใส่มาสื่อสู้มันกิน
เงินทองข่อยบ่ขึ้นยากจังแม่นเงินเดือนผู้เฒ่าข่อยก็มีข่อยได้เดือนละหกร้อยหลานข่อยนี่ก็มีเงินเดือนคือกันเดือนละแปดร้อยคุณน่ะ
โอ้ยอย่ามาคุยหลายภาษาพี่บ้าไปทำงานอย่างที่สิได้เงินเดือน
ก็เงินเดือนพี่บ้ามันนั่นเด้
เอาเป็นบ้าได้เงินเดือนอยู่ตี
ไม่ยังสิบ่ได้จะลอกเป็นมึงแม่คันจะบ่ได้เดือนละแปดร้อยโล
โอ้ยงานยองหนามเลยสิมาแซงกูเป็นพี่บ้าจังไหนเดือนนี้
ข่อยบ่ขึ้นยากน้ำเงินทองของขังข่อยขึ้นยากแต่หลานข่อยสิออกลูกนี่นะเจ้ามียาคุ้มบ่
พยาคุ้มไปหยัง
ข่อยจะให้หลานข่อยกิน
หลานที่ไหนอีกว่าสัวไหน
อ้าวอีมันท้องว่างหันนั่นไง
โอ้ยมันไม่เป็นบ้าตาหลานบ่ได้ไม่ไงมันพาเป็นห้ากินข้องเลยสิมากินจังไหนอีนี่มันใกล้จะออกลูกแล้วก็กินยาคุ้มกินแต่ว่าท่านไม่มีท้องพุ่นน่ะ
ว้ายเจ้าจะได้สิมาหูจักความท้อข่อยได้นี่ก็ให้มันกินคุ้มบ่ให้มันออก
เอา
บ่ได้คุ้มให้มันมีได้ได้นี่ออกมา
โอ้
ก็สิเป็นบ้าได้แม่มันอีกก็สิยากลำบากข่อยเลี้ยงได้ได้นี่
ญาติลูกมันเป็นบ้า
เอ้า
ฉันลูกมันเป็นบ้าจะขอโจกสองชั้นเจ้าตัว
มาเว่าหัวหัวมวนอย่างนี้มาโจกสองสั้นจะได้เจ้าบ่ได้มาเงียนขี่ เมียเมียน้ำข่อยจะบ่หูดอก
เอาทีนี้มาปึกชนีแม่โซ่สองท่านกับลูกมันเป็นบ้าก็จะได้อีกแปดร้อยแม่มันกับแปดร้อยเสียปันไดขนาด
เออแมนความเจ้าไว้ทวงจะหลานขอหลายหลานเจ้าได้มันไงปานไหนแล้ว
อย่ามาถามหาหลานคอยหลานคอยว่าได้มาของแข้งของขาว่ามาอยากนับปันนี่ดอก
มันไงปานไหนแล้ว
เขาไปทำมาหากินของเขาแล้วหันน่ะสบายใจยี่ตายแต่ว่าอีเอ็นน่ะยี่สุดท้ายมูน่ะ
เอออีเอ็นมันไงปานไหนแล้วมันได้ลูกได้ผัวไป
มาใหญ่จังได้มันเป็นสาวธุรกิจ
มันขายหยัง
มันค้าขายเจ๊งคืออย่างปีก้อนนี่มันขายหญ้าหียุม
ขายดีป่ะ
โอ้ยขายดีที่ตายขายเบิดเสียงแต่ว่ามันยากมันขายเบิดแล้วนี่มันต้องเล่นนี่ลูกค้าแม่
ขายดีจะได้จะเล่นนี่ลูกค้า
บ่เล่นดีจังไหนเพิ่นซื้อไปใช่ละเพิ่นผู้ลังก้นกับยุ่มโพดผู้ลังก้นกับว่ายุ่ม
อ่านว่าล่ะ
บัดนี้ผู้ลังก้นนั่นเพิ่นถามมากินเอาเฮ็ดจังไหนมันบอกว่าให้เพิ่นนั่งอูดเอาพะนะ เพิ่นบ่เข้าใจไฟใหม่หมอยเพิ่นนี่แล้วเพิ่นนำมาขาก็หอยมันเดี๋ยวนี้มันบ่มาไก่ขอยจักเทียขาวคุณลุนอยู่
มันไปเป็นหยัง
มันไปได้รับไปดีไปเป็นกะลีตามภาษามันแล้ว
ผัดว่าล่ะไม่งั้นจะได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานปล่อยให้ลูกให้หลานไปเป็นกะลี
อามันสิหามมันได้ตีมันเป็นน้ำเสียน้ำแนวมัน
ผู้ใดเนี่ยมัน
กะคอยนี่นะ
เอ้ย
สิได้หามันยากอีหยัง
มา
เสียงผู้ใด
มาเลยมาเชียร์กันไม่รู้แล้วรู้รอดเลย กูบ่อนซ้อนนะกูปากันเลยนะภาษาผัวผู้เดียวนี่ กูบ่สนมึงนะกูหาไม่กันได้เพราะว่ากูยังสวยกูยังสด
มา
กูบ่ได้อ่อนซ้อน
มาคุยแท้
ผู้หากูกับนี่ผู้อยากสีกูกันไหน มึงหลอกกันใจกูได้ยังไงกูถามมึงไงกูบ่สวยมองไหนกูบ่สวยมองไหน มึงรู้ตัวบ่ว่ามึงบ่สมกูจังเม็ดเลย กูบ่อ่อนซ้อนกูสิป่ามึง กูบ่แซ่กูบ่เงียบ กูถามมึงคำเดียวมึงเคยหักกูบ่
บ่
มึงมาหากู เขาว่ามึงมากระแทกเถ่าแม่นวะ
เออ
มึงมากระแทกเถ่า เขาว่ามึงสีมาใช้ถุงแม่นวะ
เออ
มึงสีมาใช้ถุง บัดกับกูมึงคือใช้ถุง
กูขี้เกียจมึงวะ
เอา
ไม่ไง
โอ้ยอีผู้ให้อีท้ายดูบ่ติดอีฉีจอหนามึงอีพี่บ้าบ่พ่อผัวเยี่ยผัวบ่เรียกเสียกบ่เสียกเอาเบิดอีปอบมึง
ไอ้ไม่ไงนี่หาดาผู้ดาคนเป็นตัวเขาไหมปากเจ้าเด้อ
สิมาด่าไปทั่วจะไรเอียนหลานข่อยอีข่อยว่าให้เจ้าฟังนั่นน่ะ
อีเอ็นหลานเจ้า
เอ้อ
ไอ้
ว้าจิปอบมึงไอ้ตาเป็นเด็กน้อยประสานผู้ให้คักผู้ให้เมียใหญ่ขึ้นมาตอนไหนเปีย มึงไปดูก็เต้าผู้ใดหันน่ะมันความเห็นเขาอยู่นั่นน่ะ
มันเป็นผู้ไหนมาไงผัวคอย
ผู้ใดก็
ผัวคอย
เอามึงปา กับเสียลำตะหึง
ข่อย
มึงมาบักกันนี่ตะหึง
เสียลำว่าเอาข่อยแม่ข่อยเงยจังหลายจังเลยบ่ได้ข่อย
กระสมนันนาอีดอกกระสมอีดอกหันน่ะมึงไปพ่อมันจะใส่บักกันนี่
บางทีผ่านพ่ออยู่หมอลำมันไง
ไปพ่ออยู่หมอลำไปฟังหมอลำพ่อกันยังสี่ตี
มันเป็นหมอลำ
ถ้ามันเป็นหมอลำ มันเสียงดีแต่จริงมึงเสียงหลงไหลมันปะนั้น ไอ้บอกมึง มันนี่มาใกล้หีหีแม่มอย่างเดียวนี่แม่
อย่าว่ามันเสียงดีไหมไงล่ำขึ้นข่อยว่ามันหมาคาบมูสิด
บักกันเนี่ย ได้เขาแล้วมาดูถูกเขามันหน้าตาดีกี่ตายกูเบิ่งอยู่นี่หน้าทางดังคมพุ่นน่ะ
แมนอยู่โอเช่อยู่มันรออยู่หน้าทางดังคมแต่ว่าคำมังมุมค่อยสอนอยู่ก้อย
อีปอบมึงเนี่ยมาขายหน้าขายตาเขาเล่นได้เขาไปแล้วหั่นน่ะ
ว่าสิตามันไม่ไง
สาเหตุอย่างที่จะพาเขาได้เขาแล้ว
มันเอาบ่เรียก
มันเปลี่ยนก่อน
มันเอาบ่เรียก
เอาว่าเรียกแบบไหน
แม่ยิ่งก็เอาพุทธไส้ก็เอากระเทยก็เอาพุทธเฒ่าก็เอาไม่ไง
ไม่ได้อย่างผู้เฒ่าก่อน
มันเอาพุทธเฒ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้อย่างกับผู้เฒ่า
มันเสียผู้เฒ่า
มันสีผู้เฒ่า
แม่
กูหาตะโดนหุ่น ว่าเดี๋ยว ให้กูถามก่อนมันเอาผู้เฒ่ารุ่นไหน
ถ้าอ่อนบักลา
รุ่นหกสิบขึ้นมาแล้ว
รุ่นหกสิบปี
แม่
กูหกสิบปีแล้ว
ถ้าอ่อน
บักลา บักผู้ชายเต็มร้อยบักค่อยน้อยหมอยโดดกูมาตอนมึงแต่มึงเกิดมาจะไหนจะกันมาต่อชีวิตชีวะผู้เฒ่ากระดอกกระเดียเท้
มึงคือเป็นตาได้ลูกแท้จะลา
บักลากูหาตะโดนกู โอ้ยมึงจะจะมาหมากูเฒ่าแม่หนูตัวว่าฟู่ลูกตุกกะฟิตอยู่ได้ล่ะ ผัวกูตายนี่จากแต่ว่าสี่สิบปีแล้ว
ถ้าอ่อนแท้ถ้าอ่อน
โอ้ยกวนซ่อนไหนจะได้มากูเฒ่าพ่อแม่มึงเป็นผู้ใด มันมากูเฒ่าอีดีเบิ่งมันกอดข่อยได้เปียงเนี่ยนี่จริงอ่ะลูก
แม่ไง เจ้ากอดผัวข่อยแม่ไงเจ้ากอดผัวข่อย
ว่ามันแขนมันว่าแมนที่หัน
อีหลา
ข่อยสิปามัน
คำแพงอีนางผิดหยังเว้ากันดีๆผัวเมียกันมีหยังกะให้อภัยกันมึงสั่งมันเดี๋ยวนะมันเอาผู้เฒ่านี่ติ
แม่แม่
มึงสิไปอีหลีติได้นี่ผัว
แม่ข่อยสิปาผัว
สั้นกว่า
ข่อยบ่ให้
อีปัว ผู้ใดมันก็จักมันว่ามึงสิป่าเขาบัดเพิ่นเสียวมึงก็ว่าให้
ข่อยปาอยู่แต่ว่าข่อยบ่ให้ผู้อื่น
ว่าให้มือแบบไหนแล้วมึงมาเห็นแก่โตแทนนี่แม่
แม่ยายเลยบ่ป่าบ่ได้นอนนำกันบ่ได้เหม็นกุยเหม็นข้าว
นอนอากาศบ่ได้เหม็นกุยเหม็นข้าว
เหม็น
มันเป็นปะนั่นตีบักนั่นตีเหม็นน่ะ
ข่อยพี่เหม็น
กระทบควรอยู่หลังอีปอบมึงไง
ควงไปใส่
จนเป็นนี่แหละหัน
แม่ยายควงไปใส่คนว่าจะผีสี่คน
ว่าไปใส่ก้อนว่าแต่ผีสี่คน
มันมาสมกันนะแม่
ผู้ใดเป็นคนผู้ใดเป็นผี
มันเป็นคนคนเป็นผี
อีปอบแต่ละลูก
มันหยัง
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
เจ้าเอาเงินจีไม่ใช่
เอาเงิน
ไว้แล้วมันไง
ผัวมึงรวยอยู่เสียรับมันรวยอยู่
เสียลำเปล่าไว้แล้ว
ขอบคุณค่ะน้องสุธกร น่าใช่ด้วยลูกหลาน
มันว่ามันไงมันว่ามันไง
พระเอกล่ำซิ่งจะเห็นมันนะพระเอกล่ำซิ่งขอบคุณมากนะคะ
พระเอกลำสิงมันจะอยากหาเงินมาให้หวยนึงที
ที่ปอบมึงเดี๋ยว ว้าย มาทางคือหมาหนาวถีปอบ ให้กูถามว่านี่ปัญหาใหญ่เป็นมึงเสียกันไหนมึงติดป่ามันเลยหนีจีบกันนั่น
แล้วแต่เขา
เอา แล้วถ้าเขาจะไหนมึงมามึงสิป่ามันหันน่ะอีนี่ว่าว่ารู้เรื่องนั้นมันก็ได้ ว้าย อีปอบมาทางหีหีแม่มอย่างนี้แม่ ถามว่าเข้าใจว่ารู้เรื่องบักลา
ครับผม
เฉลยปัญหาไอ้แม่ใหญ่ฟังแม่อยู่กับเอ็นมันเป็นจังไหน
โอ้ยอยู่บ่ได้หรอกครับหลานน้ำหลานไม่ไงนี่อีนี่นี่มันซ้ำซ้อนไม่ไง
ว้า
ขนาดนอนแล้วผมสองคนนี่นะผู้ชายนี่เต็มหน้าบ้านซึบลืบอยู่ไม่ไงโอ้ย
อ้าวกะกูเป็นกะลีเก้า ผู้ชายคนนั้นมีแต่ผัวกู
มึงจะได้กล้าเว้าจะได้กล้าเว้า
กูเป็นกะลีเก้าไม่ใช่กูเป็นแม่เล่า
อย่าเว้ามาหอดกูว่าแต่จะคง
อันนี้กะลีเทาไม่เห็นว่าดิ
ยากกันนะกูมาดิ
อย่ามาดูถูกเราแล้วเป็นกะลีรุ่นบุกเบิกช่องกูคนต้านน่ะ
กูเป็นกะลีกูรับแขกมาบาดมาไหวเขาน้ำกูไม่ได้กินมึงหูจักว่าขนาดกูเอากันบางนึงส้มนั่งยืนหุ่มกูซื้อเลยพูดด้วย
อีปอบเมื่อกูเห็นตาหมาทะลอนตาตาเชิงน้ำกันอะไรอีหามึง
ไม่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 ข่อยป่ามันแฉแน่นอนเอาเงินมา
ไม่อยากก่อน
เอาเงินมา
เอาเงินผู้ใดมานี่
เงินเจ้าเนี่ย
เอาที่ปากันมาเยอะอย่างกับเงินกู
เมื่อข่อยไม่มีเงินเยอะบาท
อีปอบเอ้ยไปจะมาหากินแม่มได้จังได้ลมจมมานั่นว่ามีเงินจักบาทที่ปากันนั่นเสียเงินไปยัง
เมื่อข่อยเสียเอามาแบ่งกันไปคนละข้างคนไหนเป็นทุนเป็นห้อน
มันไม่ได้เงินแต่บาทเนี่ยมันไปได้ผัวฉันกูไม่ได้รู้เรื่องนั่นมันจะปากันไม่กูรู้ว่านี่แม่เสียเงินไปแบ่งกันเป็นชุดเป็นห้อน ตายแต่ใจปอบงาแต่งาถึงเงยอยู่เนี่ย
เอาให้มันเอาให้มันจะบ่อยากอายแค่บ้านตีพิษกันต้นหนาพูดต้นหนาคนหลายๆนั่นน่ะ
อยากอายุก็อยากอายว่าตายมึงเสียเท่าไหร่
เอาสี่พัน
เรียกร้องงอนเป็นจะสั่งเนาะคันว่าเป็นหลานกูกูว่าให้ได้ไหมหีหีแม่แม่มาเศร้าเฉย อ้าว
มาเลยมาเลย
กูว่าให้มึงแบ่งเงินสี่พัน เอาเมื่อไปพันหนึ่งสามพันกูจะแบกบักบัตสีผู้เฒ่าพี่ เอาปากกาคันมาพ่อก็จะโทรมาหาแม่ใหญ่เงินเดือนผู้เฒ่าแม่ใหญ่สิโอนให้ตลอด
บักลาคำแพงไม่ยี่มีอยู่เช้าหนึ่ง
โอ้ยหนอ
ให้ไปเป็นทุนเป็นห้อนเด้อคันบักลาเจียวผู้เฒ่าอีกก็ขึ้นเห็นหน้าไม่ยี่ผู้แรกเด้อค่ะ
โอ้ ยมีจักบาทนี้นี่กระไดเนาะบัดกูสี่พันกูยังมาลำเลย
วันไหนวันไหนกูในพันเนี่ยมึงเลยแต่วันไหนพันกูเสียเปรียบมึง
เสียเปรียบยัง
วันไหนวันไหนก่อนสิป้ากันมึงต้องพากูไปกินเนื้อย่างเกาหลีก่อน
นี่แม่
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ยเนื้อย่างเกาหลีมึงเว่าผิด
มึงฟังผิด
มึงเว่าผิด
มึงฟังผิด
เอ้า
มึงพากูไปกินเนื้อย่างแล้วมึงก็เกาหลีให้กู
ปอบนี่แม่
มึงเอาวะ
มึงเอาว่ากัน
กูก็เอาอยู่แล้วนะกูเนี่ยว่าแม่นธรรมดามึงต้องพากูไปนอนรีสอร์ทอีกก่อนขึ้นหนึ่ง
ลำไร
มึงเอาวะ
มึงเอาว่ากัน
กูเอาอยู่แล้วนะกู ว่าแม่นนอนซื่อๆเด้มึงต้องสี่กูพร้อมเด้
โอ้ยอยากฆ่าเอ้ย
มึงเอาวะ
มึงเอาว่ากัน
กูเอาอยู่แล้วนะกู
โอ้ย
เข้าทางจะครบตลอด
อีหามึงเอ้ยเลิกกันแล้วกูจะเอามึงให้หนังเอา
เอาสีทั้งสีล่าเนี่ย กูอยากวะ
โอ้ย เดี๋ยวครับกูเอามึงแล้วมึงหามข้างเด้
เดี๋ยวกูคิดบางก่อน ว่าข้างจังไหนบอกปอบกูไม่เห็น มึงเอาวะ
มึงเอาว่ากัน
กูเอาอยู่แล้ว
ไปป๋าป๋ากันป๋ากันไปก็ละทีละท่านี่ไป
เอาทางหลานเจ้าว่าพากันสั่งความมาเสียดายเงินเช้าหนึ่งคนแท้วะ
โอ้ยปอบเต้าดินห้องไว้ไว้ห้านี่ก็ได้ตอนนี้แหละจ้าที่เขาซื้อลำเดือนต่อก่อนแล้วแต่ว่าคำใดเป็นคำหยาบขอกราบวัฒนภัยด้วยนะคะถือสวานันเป็นเพียงการแสดงเท่านั้นแหละค่ะพี่น้องอุดหนุนร้านค้าทุกร้านเดียวกันแล้วกันที่พี่น้องได้ขึ้นนี่อยู่น้ำกันจนตลอดสอดแจ้งนะคะโชคพบกับโชคลูกหลานต่อไปจากนั้นพ่อโดนกับฟังลำเลืองกันแล้วจ้าลิขิตรักชั่วนิรันดร์ลำเลืองวันนี้ค่ะ
สมัยออฟลูกทุ่งไทยแลนด์ สมัยออฟไทยแลนด์ Welcome to ลูกทุ่งไทยแลนด์สวัสดีมิตรรักแฟนๆทุกแคว้นทั่วแดนมาฟังลูกพ่อไทยใจเดียวกันลูกพ่อไทยใจเดียวกัน โอฮะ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 โอ สวัสดีครับ เอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยศิลปะไทยไทยหัวใจมีศักดิ์ศรี ทั้งกีตาร์ตาตาดนตรีเรามีของดีที่น่าภูมิใจกตัญญู กตะเวทิตามันพุทธศาสนาทักทายด้วยการไหว้ เดินตามรอยพ่อหลวงไทยรอยยิ้มพิมพ์ใจคนไทยไม่ลืมกัน ครับ Smile of Thailand Welcome to ลูกทุ่งไทยแลนด์อาขอเสียงมิตรรักแฟนๆทุกแคว้นทั่วแดนมาฟังลูกขอไทยใจเดียวกัน ลูกขอไทยใจเดียวกัน เออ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  ขอเสียงคนไทยหน่อยครับ ขอเสียงคนไทยทั่วโลกอย่าได้ทุกข์อย่าได้โศกไม่มีโรคแผ่วพานให้มีความสุขกับหน้าที่การงานให้เบิกบานรวยรวยทุกคนเดินทางปลอดภัยไร้กังวลไม่อับจนนะความรักนะครับ จะภาคกลางเหนือใต้อีสานอาเชิญไปเที่ยวกันนะยินดีต้อนรับ ลูกของไทยใจเดียวกันนะขอรับขอเป็นเจ้าภาพให้ความสุขและเสียงเพลง